เรากินแบบนี้มีแรงวิ่งเยอะ เรากินแบบนี้มีแรงวิ่งน้อย อยากจะวิ่งแล้วมีแรงวิ่งเยอะๆนะครับ วันนี้นะครับมาดูกันว่าจะต้องทำอย่างไร สวัสดีครับมอสนะครับจากช่องนักวิ่งมีกล้ามนะครับ คลิปนี้นะครับสำหรับนักวิ่งที่วิ่งแล้วเหนื่อยง่าย วิ่งแล้วไม่ค่อยมีแรง อยากจะวิ่งแล้วมีแรงวิ่งเยอะๆนะครับ วันนี้นะครับมาดูกันว่าจะต้องทำอย่างไร สังเกตไหมครับว่านักวิ่งทั่วไปเนี่ยมักจะเลือกการวิ่งหนักไปไว้ในช่วงเย็น เพราะรู้สึกว่าช่วงเย็นนั้นมีแรงมากกว่าช่วงเช้า นั่นเป็นเพราะว่าในช่วงเช้าเนี่ยเราคนปกติทั่วไปก็มักจะกินอาหารในปริมาณที่น้อยนะครับ อย่างเช่น กินกาแฟ1แก้ว กินขนมปัง2แผ่น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่กลับกันในช่วงตอนเย็นนะครับ เรามีการกินที่มากขึ้นในระหว่างวันนะครับ ตั้งแต่มื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเที่ยง มื้อบ่าย อะไรประมาณนี้นะครับ มันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เราวิ่งตอนเย็นแล้วรู้สึกมีแรงมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนนี้มันทำให้เรารู้ว่าการวิ่งเนี่ยนอกจากการฝึกซ้อมที่จะทำให้เราวิ่งได้ดีขึ้นเนี่ยเราก็ต้องให้ความสนใจกับการกินด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะก็บอกข้อดีของการวิ่งเลยนั่นก็คือการวิ่งใช้พลังงานค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามาเปรียบเทียบคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายกับคนที่วิ่งเป็นประจำเนี่ยคนที่วิ่งออกกำลังกายเป็นประจำจะมีการใช้พลังงานในแต่ละวันที่ค่อนข้างสูงกว่านะครับ โดยนักวิ่งทั่วไปเนี่ยก็อาจจะใช้พลังงานมากตั้งแต่ 2,400 กิโลแคลอรี่ไปจนถึง 3,200 กิโลแคลอรี่ต่อวันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยต้องกินมากกว่าคนอื่นด้วย เพื่อที่จะมาทดแทนพลังงานที่สูญเสียไปนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับที่เห็นได้บ่อยก็คือนักวิ่งมือใหม่หรือคนที่เริ่มมาวิ่งเนี่ยมักที่จะวิ่งจบแล้วไม่ทานอาหารกลับเข้าไปนะครับ หรืออดอาหารนั่นเอง เพราะว่าเขาคิดว่าไปวิ่งมาแล้วอ่ะอยากจะผอมก็เลยคิดว่าไม่กินน่าจะดีกว่า ซึ่งจริงๆแล้วผิดนะครับ เพราะพลังงานที่เราสูญเสียไปเนี่ยนอกจากมันจะเป็นพลังงานที่ได้มาจากอาหารแล้วนะครับ บางทีร่างกายอาจจะไปดึงพลังงานที่มันอยู่ในร่างกายของเรานั่นก็คือพลังงานจากกล้ามเนื้อมาใช้ด้วยในตอนที่เราวิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กินเข้าไปเนี่ยเราก็จะเกิดการสูญเสียกล้ามเนื้อได้นะครับ ซึ่งเมื่อเราสูญเสียกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อระบบเผาผลาญในร่างกายของเรานะครับ แล้วก็จะทำให้เรานั้นอ้วนขึ้นในที่สุด ต่อไปนะครับ อีกอย่างที่เข้าใจผิดก็คือนักวิ่งจะกินอะไรก็ได้ อันนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกันนะครับ นักวิ่งควรกินปริมาณที่เยอะก็จริง แต่ควรกินสารอาหารให้ครบด้วยนะครับ ซึ่ง 3 อาหารที่นักวิ่งควรจะกินนะครับ ผมก็จะแบ่งออกมา 3 อย่างนั่นก็คือคาร์โบไฮเดรต โปรตีน แล้วก็ไขมันนะครับ ไขมันในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ไขมันที่ได้จากอาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับ แต่จะเป็นไขมันดีนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง สำหรับนักวิ่งนะครับ สิ่งที่จะให้ เน้นมากที่สุดให้ความสำคัญมากที่สุดนั่นก็คือคาร์โบไฮเดรตนะครับ ปริมาณของคาร์โบไฮเดรตที่แนะนำนะครับก็จะเป็น 2-3 เท่าของน้ำหนักตัว แล้วก็โปรตีน 1 เท่าต่อน้ำหนักตัว และก็สุดท้ายก็คือไขมันดีนะครับ 0.5 เท่าของน้ำหนักตัวนะครับ สมมติว่าผมน้ำหนักตัว 60 นั่นหมายความว่าผมจะต้องทาน carb เนี่ย 120 จนถึง 180 กรัม แล้วก็ทานโปรตีนเนี่ย 60 กรัม แล้วก็ทานไขมันดีแค่ 30 กรัมนะครับ ทีนี้หลายๆคนไม่เข้าใจว่า แล้วจะต้องทานอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผม list เมนูมาให้นะครับว่า สารอาหารแต่ละชนิดเนี่ยจะมีอาหารประเภทไหนบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเริ่มต้นที่คาร์โบไฮเดรตนะครับ คาร์โบไฮเดรตก็จะมีตั้งแต่ข้าวสวย 1 ทัพพีให้ carb 18 กรัมนะครับ ข้าวเหนียว 1 ทัพพีให้ carb 36 กรัม วุ้นเส้น 1 ทัพพีให้ carb 18 กรัมนะครับ ส่วนอาหารที่หาได้ง่ายๆ อย่างเช่น ขนมปัง 1 แผ่นให้ carb 18 กรัมนะครับ แครกเกอร์ 1 แผ่นให้ carb 3 กรัมนะครับ ข้าวโพด 100 กรัมให้ carb 19 กรัม ฟักทอง 100 กรัมให้ carb 7 กรัม carb หรือคาร์โบไฮเดรตก็จะมีประมาณนี้นะครับ อาจจะมีเพิ่มเติมนอกจากนี้อีกเยอะนะครับ อันนี้ก็จะยกตัวอย่างให้ฟังประมาณนี้นะครับ ส่วนโปรตีนนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ไข่ไก่ 1 ฟองให้โปรตีน 7 กรัม ไข่ขาว 1 ฟองให้โปรตีน 3 กรัม อกไก่ 100 กรัมนะครับ ให้โปรตีน 24 กรัม เนื้อวัว 100 กรัมให้โปรตีน 24 กรัมนะครับ ปลาแซลมอน 100 กรัมให้โปรตีน 20 กรัม นมวัว 250 มิลลิลิตรให้โปรตีน 8 กรัมนะครับ ในส่วนของโปรตีนก็จะมีประมาณนี้ ต่อไปเป็นไขมันดีนะครับ ไขมันดีก็จะมีตั้งแต่อะโวคาโด ดาร์กช็อกโกแลต ไข่นะครับ ไข่เต็มใบ ชีส แล้วก็ปลานะครับ และที่หาง่ายที่สุดก็คือ ถั่วเปลือกแข็งชนิดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถั่วอัลมอนด์ ถั่วลิสง เมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ถั่วพวกนี้เนี่ยนักวิ่งหลายๆคนชอบมาก เพราะมันจะมีไขมันดีเยอะ แล้วก็มีไฟเบอร์สูงนะครับ สำหรับสารอาหารในแต่ละชนิดก็จะมีประมาณนี้นะครับ เราก็ไปคำนวณดูว่าเราต้องกินอะไรบ้างในแต่ละวัน ถึงจะได้จำนวน
Okay.
carb 2-3 เท่าต่อน้ำหนักตัว โปรตีน 1 เท่าต่อน้ำหนักตัว แล้วก็ ไขมันดี 0.5 เท่าของน้ำหนักตัวนะครับ ลองเอาไปประยุกต์ดูนะครับ สำหรับสารอาหารที่นักวิ่งควรจะได้รับเข้าไปในแต่ละวันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อไปไปพูดอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือการดื่มน้ำครับ การดื่มน้ำเนี่ยสำคัญมากสำหรับนักวิ่งนะครับ เพราะว่าแน่นอนครับเราไปวิ่งก็จะต้องมีการสูญเสียเหงื่อออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นการดื่มน้ำเนี่ยก็จะเป็นการทดแทน น้ำที่ร่างกายเราเสียไป รวมไปถึงช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายนะครับ เพราะว่าเวลาวิ่งอุณหภูมิในร่างกายก็จะสูงขึ้น การดื่มน้ำเข้าไปก็จะเป็นการปรับอุณหภูมิให้ลดลงมานะครับ และยังช่วยเพิ่มระบบการไหลเวียนเลือดสูบฉีดโลหิตเนี่ยให้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับ สำหรับปริมาณการดื่มน้ำที่แนะนำก็คือ คนที่มีน้ำหนักตัว ไม่ถึง 60 อาจจะดื่มน้ำแค่ 2 ลิตรก็เพียงพอนะครับ แต่สำหรับคนที่น้ำหนักตัวมากกว่า 60 ก็อาจจะดื่มมากไปจนถึง 3 ลิตรเลยก็ได้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการกินอาหารแล้วก็การดื่มน้ำในแต่ละวันนะครับ ต่อไปเราจะไปพูดถึงการกินก่อนที่เราจะไปวิ่งบ้างนะครับ การกินที่จะแนะนำก่อนที่จะไปวิ่งนะครับ ก็คือช่วงเวลา 1-4 ชั่วโมงก่อนวิ่งนะครับ ตรงนี้บอกไม่ได้นะครับว่าควรจะกินกี่ชั่วโมงก่อนวิ่ง เพราะว่าร่างกายแต่ละคนก็มีความไวในการย่อยอาหารที่ไม่เหมือนกัน เหมือนผมเองเนี่ยเคยลองกินตั้งแต่ 1 ชั่วโมงก่อนวิ่ง ปรากฏว่าจุกครับ 2 ชั่วโมงก่อนวิ่งก็ยังจุก เพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยจะกินก่อนวิ่งอย่างต่ำก็คือ 3 ชั่วโมงนะครับ ถึงจะไปวิ่งแล้วไม่จุก เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องลองไปทดลองกับตัวเองนะครับว่าเราควรจะกินกี่ชั่วโมงก่อนวิ่ง
Okay.
และอาหารที่ควรจะกินตั้งแต่ 1-4 ชั่วโมงก่อนวิ่ง ก็ควรจะเน้นอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะครับ ประมาณ 40 จนถึง 80 กรัม แล้วก็โปรตีน 20 ไปจนถึง 40 กรัมนะครับ ช่วงก่อนวิ่ง 1-4 ชั่วโมง อาจจะหลีกเลี่ยงอาหารประเภทไขมันดีไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีไฟเบอร์ค่อนข้างสูงนะครับ อาจจะทำให้เราถ่ายท้องได้ และก็ที่สำคัญนะครับ หลีกเลี่ยงอาหารที่เราไม่คุ้นเคย อย่างเช่น ปกติเราเป็นคนไม่กินเผ็ด
อะไรก็ได้ ไม่เผ็ดจัดไป
แต่วันที่เราจะไปวิ่งหรือแข่งวิ่ง เราดันไปกินอาหารที่มีรสชาติเผ็ดจัดนะครับ อาจจะทำให้เราท้องเสียในระหว่างวิ่งได้นะครับ ก็จะส่งผลให้เราวิ่งได้ไม่ดีนะครับ สำหรับการกินของนักวิ่งก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับตัวเองนะครับ แต่ละคนก็จะมีวิธีการรับประทานอาหารที่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ ก็ต้องลองไปปรับใช้กับตัวเองอีกที พยายามจดบันทึกไว้ครับว่าในแต่ละวันแต่ละอาทิตย์เรากินอะไรเข้าไป แล้วมันส่งผลต่อการวิ่งของเราอย่างไรบ้างนะครับ เรากินแบบนี้มีแรงวิ่งเยอะ เรากินแบบนี้มีแรงวิ่งน้อยนะครับ ก็พยายามจดแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องนักวิ่งมีกล้าม แล้วก็ Facebook IG ช่องทางติดตามส่วนตัวของผมนะครับ ไว้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการวิ่งอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ